ไปเยี่ยมชมหลุมหลบภัยทางอากาศนะครับของผกค.ในจุดนี้นะครับเราจะทะลุออกไปทางด้านโน้นเลย ว่าเป็นยังไงนะครับว่าหลุมหลบภัยทางอากาศของ ทหารตรงนี้นะครับเป็นไงนี่คือ หลุมหลบภัยทางอากาศของผกค.ในยุคนั้นสมัยนั้นนะครับผม นี่คือเป็นเพิงหินแท่งขนาดใหญ่ครับ ที่สามารถหลบภัยตรงนี้ได้เลยครับทิ้งระเบิด ยิงปืนอะไรมาไม่ได้ครับตรงนี้ครับนี่คือหลุมหลบภัยทางอากาศ ตรงนี้ครับโอ้โหสุดยอดครับตรงนี้ สามารถหลบภัยได้เป็น ร้อยๆครับ ครับนี่คือสามารถ หลุมหลบภัยทางอากาศของผกค.ที่เข้ามาหลบภัยการโจมตีของทางทหารนะครับ นี่ครับนี่คือหลุมหลบภัยทางอากาศ เป็นซอกหลืบเข้าไปใต้หินนี่นะครับเดี๋ยวเข้าไปดู จะเป็นยังไงนะครับตรงนี้ ครับ นี่คือ ที่หลบภัยทางอากาศ ของผกค.ยุคนั้นสมัยนั้นนะครับ ว่ามีความอลังการอย่างไรบ้างครับผมถ่ายทำให้ดูชัดๆนะครับ นี่คือหลุมหลบภัยทางอากาศของผกค.ยุคนั้นสมัยนั้นนะครับที่เข้ามาหลบภัยทางอากาศตรงนี้ มีการโจมตี พื้นที่นี่เหมือนที่ผมบอกมา ก็เหมือนเงือบปะการังใต้ท้องทะเล นะครับผม ซึ่งสันนิษฐานว่า จากประวัติแล้วน่าจะเกิดจากทะเลเก่าตรงนี้ครับผม แผ่นดินพลิกก็กลายมาเป็น ซอกหินหลบภัยทางอากาศที่ดีงามของผกค.ไปเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปเยี่ยมชม ดูที่อื่นนะครับผม นี่คือ ที่หลบภัยทางอากาศ ของผกค.ยุคนั้นสมัยนั้นนะครับผมเพิง ดูครับ หลบภัยได้สบายมาก ดูครับนี่คือหลบภัยทางอากาศ ที่โจมตีทางทหารไทยเราก็จะมาหลบภัยกันอยู่ตรง ใต้ก้อนหินเงือบนี่นะครับผม นะครับผมดูครับ หลบได้ปลอดภัยมากเลยครับเนี่ย การโจมตีทางอากาศก็ไม่สามารถทำ อะไรของทำอะไรผกค.ตรงจุดจุดนี้ได้ครับถ้ามาตรงนี้แล้ว ปลอดภัยจากอาวุธต่างๆทางอากาศนะครับ เข้ามาดูกันครับนี่ครับนี่คือหลุมหลบภัยทางอากาศ นะครับ นะครับเป็นซ่องหลืบลงไป เป็นสถานที่ที่ สร้างให้มาผกค.ได้หลบซ่อนได้ดีมากครับธรรมชาติสรรสร้างครับผม ครับมาดูด้านในครับนี่ครับ ดูความแปลก นี่ก็สามารถหลบภัยได้เหมือนกันครับตรงจุดนี้ นี่ก็เป็น เงือบหินอีกจุดหนึ่งเหมือนกัน ที่สามารถหนีภัยการโจมตีทางฝ่ายทหารไทยเรา เข้ามาหลบภัยอยู่ตรงจุดจุดนี้ได้อีกจุดหนึ่งครับนี่คือ หลุมเล็กครับผมนี่ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่เหมือนทางโน้น ต่างๆก้อนหินต่างๆ ที่ใช้หลบภัยถ้าวิ่งเข้าทางเพิงทางโน้นไม่ได้ก็ สามารถเข้ามาหลบภัยทางอากาศ จากการโจมตีของทหารไทย ด้านนี้ได้นะครับผมนี่คือเพิงอีกเพิงหนึ่ง เพิงก้อนหินครับ กันต่อครับอันนี้คือทางไป หิน สวยๆงามๆทางไปสู่อำนาจรัฐนะครับ หินที่สวยงามตรงนี้สวยงามมากครับ ครับนี่คือ เพิงหินที่คาดการณ์ว่าจะเป็น ทะเลเก่าครับเป็นคล้ายแนวปะการังครับผม สวยงามมากครับหินตรงนี้ นี่หินที่ว่า เกิดขึ้นตรง ภูหินร่องกล้าแห่งนี้นะครับคือความสวยงามของ หินตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวไปดูด้านในครับ คือความสวยงามหิน สวยงามมากครับผม ดูความงดงามของ ตรงนี้นะครับเดี๋ยวมาดู ตรงอำนาจรัฐนะครับว่าเป็นยังไง ครับ ตามดูกันไปต่อไปครับผม ตรงนั้นก็เป็น สำนักงานอำนาจรัฐนะครับผมของผกค.ในยุคนั้นนะครับผมที่จะมีบ้านพักของ แต่ละสหายหรือท่านผกค.เขาจะเรียก สรรพนามว่าสหายนี่คือสำนักอำนาจรัฐนะครับที่หลบภัยทางอากาศนะครับผม ว่าเป็นยังไงครับ มาดูด้านในกันครับว่า สำนักงานอำนาจรัฐนะครับผมของผกค.ยุคนั้นสมัยนั้นที่ สมรภูมิภูหินล่องกล้าแห่งนี้นะครับผม มาดูนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็น สำนักงานการ ผลิตอาหาร เพื่อเลี้ยงพวก ประชากรของผกค.ที่อยู่ด้านบนนี้นะครับผมจะเป็นครกกระเดื่องครับ นี่อายุ หลายร้อยปีแล้วครับ ในสมรภูมินี้ครับ นี่ครับผม นี่สถานที่ตำข้าวครับผมนี่ครับ มาดูนะครับนี่คือครกกระเดื่องครกโบราณ ครกกระเดื่องที่มีอยู่ใน สำนักงานอำนาจรัฐแห่งนี้นะครับผมนี่คือ ครกกระเดื่องต่างๆที่เรียงราย เพื่อผลิตอาหารเลี้ยงใน หมู่ผกคกันเองนะครับผม ไปดูด้านในสำนักงานอำนาจรัฐเป็นยังไงนะครับนี่คือทางขึ้น สำนักงานอำนาจรัฐนะครับผมของผกค ในยุคนั้นนะครับ ว่าเป็นยังไงครับอากาศครึ้มครื้นครับ เย็น ละเยือกครับนี่คือ พื้นที่ที่ได้เปรียบของผกคในยุคนั้นสมัยนั้นนะครับที่ อยู่กันครั้งนี้บ้านพัก สหายจำเนียนนะครับเนี่ยนะครับ กาลเวลา ก็ล้มพังทลายมา เป็นหัวหน้าหมู่ออกรบแบบ จรยุทธ์กองโจรครับคอยดักซุ่มโจมตีทหารฝ่ายรัฐบาลนะครับนี่คือบ้านพักของสหายจำเนียนนะครับผม มาดูด้านในครับ บ้านพักก็ รกร้างไปตามกาลเวลานะครับผม ตอนนั้นที่ผมมาครั้งก่อนก็ยังไม่ผุพัง นี่เขาก็เก็บ ซากไว้ทั้งน้นพังหมดแล้วครับตอนนั้นบ้านสหายนน อันนี้หลังครับพังหมดแล้วครับ มาดูทางนี้ครับ เป็นยังไง ก็ค่อนข้างเหนื่อยครับเดินขึ้นมา ต้องขอประทานอภัยได้ได้มีเสียงหอบครับ เดินเป็นระยะทางไกล ขอดูครับ นี่คือบ้านสหาย อะไรเอ่ย มาดูกันครับ ผุพังตามกาลเวลาครับ เพราะนับจากที่แผ่นดินสมรภูมิภูหินร่องกล้า เกิดขึ้นมาก็หลายปีครับผม นี้บ้านพักหน่วยยามครับ ที่คอยควบคุม นักโทษครับผมนี่ครับผม นักโทษที่จับพวกทหารไทยมาได้ครับจะคอยควบคุม นี่คือหน่วยยามครับผม ผุพังไปแล้วครับ ตามกาลเวลา รู้จับใครมาเป็นนักโทษบ้างไม่รู้ทหารไทยเรา แล้วนี่ก็จะเป็นคุก ของ ที่ใช้ คุมผู้กระทำผิดฐานลักขโมยข่มขืน เป็นชู้หลบหนีคดีทางการเมือง โทษเบาจำคุกเอาหนึ่งอาทิตย์นะครับ โทษหนักจำคุกหนึ่งปีนะครับที่มาเข้ากระบวนการนี้แล้วก็กระทำความผิดมาเขาจะมีบทลงโทษกัน ตามนี้เลยครับนี่คุกตอนนี้ยังอุดมสมบูรณ์อยู่ครับต้นไม้ก็โค่นหักใส่หลังคาไป ก็คงอยู่ได้ไม่นานเหมือนกันอันนี้เขา ไม่มีการซ่อมแซมขึ้นมาใหม่นะครับผมดูมันสภาพเดิมๆครับ นี่คือคุกที่ไว้ขัง พวกกระทำผิด ต่างๆนะครับผมที่หนีเข้ามาหรือว่าอยู่ตรงนี้แล้วกระทำความผิดนะครับผม โอ้พน้อย